ในส่วนของตัวการมาปุ๊บตั้งแต่วันที่ แปด แอนขออ่านสคริปต์ไปด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วคือมันมีเรื่องที่เราเตรียมการเพื่อที่จะได้มีความ accurate ตรงข้อมูลที่คุยกันนะคะ ในส่วนของตัวตั้งแต่วันที่ แปด ที่มาเนี่ยเราก็เตรียมงานจักรวาล ที่เรามาดูมากที่สุดเลยนะ คุยกันเองแบบว่าให้รับรู้เลยว่าคนทั่วโลกมองเข้ามาแล้วดูเข้ามาเนี่ย ครั้งนี้ก็หลายร้อยล้านคนนะคะ แต่โพลยังไม่ได้ออกมาแบบสรุป แต่ว่าก็คาดการณ์กันว่าเกือบ หนึ่งพัน ล้านคนที่ดู ทางทีวีที่เราขายลิขสิทธิ์ไปทั่วโลก พวกเราขายเองนะคะ แล้วก็ลิขสิทธิ์เหล่านั้นเนี่ย ก็ขายพร้อมแพ็กกับคอนเทนต์ที่เรามีนะคะ ตลอดจนการขายเดี่ยวบ้าง การขายแบบเป็น pan region บ้าง เป็นทวีปบ้าง ทุกที่ให้ความตอบรับดีมากเลย เรตติ้งอย่าง Telemundo นี่ก็คือสูงที่สุดของเขา ซึ่งเรื่องพวกนี้เดี๋ยวก็คือจะมี press release ออกมา แล้วก็คือว่ามีเขาเรียกว่าข่าวมาเป็นจังหวะจังหวะอยู่แล้วนะคะ แต่เราดีใจที่ทุกคนรัก Production ปีนี้ ชอบกันหรือเปล่าคะ น่าจะชอบกันเนาะ เพราะว่าแอนก็ถูก อ่าเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์เยอะตอนที่ทำงานที่ New Orleans เพราะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องที่เราควรต้องเรียนรู้นะคะ เพราะ New Orleans เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราลงทุนเป็นเจ้าภาพของเราเอง เนื่องจากว่าแอนซื้อบริษัทมาใหม่ๆตอนนั้น อืม ก็ได้คืนนะคะ จากการที่ลงไปแต่ว่าก็แบบเฉียดเส้นเลย แต่ก็ต้องบอกได้ว่าเราก็ต้องเต็มที่กับมัน ซึ่งซึ่งใช้เงินไปพอสมควร แต่ก็ได้คืนแบบเฉียดเส้น แต่ว่าครั้งเนี้ยนะคะ ต้องบอกว่าทางรัฐบาลให้ความสำคัญมากค่ะ ท่านประธานาธิบดีบูเคลี่มหัศจรรย์มากผู้ชายคนนี้ เป็นคนมีวิสัยทัศน์เยอะมาก คุยกับแอนเนี่ยนานมาก แล้วเราก็คุยกันแบบมีโปรเจกต์หลาย ๆ อย่างที่คิดว่าจะพัฒนาได้มากกว่าการที่ทำแค่ Miss Universe แล้วก็บรรดาที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วย เป็นเขาเรียกว่าคนที่ทำงานอยู่กับท่านเนี่ย ก็เป็นคนมีความสามารถกันหลายคน มา run งานกับแอนต่อเนี่ยกับทีมงาน เรานั่งคุยกันเนี่ย มันเป็นวัน ๆ มันเป็นสัปดาห์ แล้วก็มันก็เป็น Zoom call กันเป็นเดือน ผ่านกันมาเยอะแยะมากมาย ซึ่งหลังจากจักรวาลนี้ก็น่าจะมีงานบางอย่างที่ทำกันต่อ เพราะก็เป็นประเทศที่น่าค้นหานั่ง explore Production นั่นแหละ คือตัวเบอร์หนึ่งเลยที่เราใช้เวลากับมันหลายเดือนมาก เพราะอยากที่จะตอบสนองให้ทุกคนได้ love รักในงานจักรวาลนะ เราอยากรับใช้ตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆ เพราะเรารู้ว่าแฟนคลับมีเยอะทั่วโลก เสียงฟังได้ยินชัดไหมคะอันดับหนึ่ง ได้ยินไหมคะ ถ้าถ้าได้ยินหรือไม่ได้ยินยังไงก็เขียนกลับมานะคะ คือ production ดี นะคะ ดีไหมปีนี้ ยอมรับส่วนตัวว่า คิดว่าเราทำออกมาได้ถูกใจคนหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็เป็น case study ที่เราคงจะไปใช้ต่อได้ กับในปีถัดๆไป การออกแบบเวทีดีไหมคะ สวยไหมคะ ถ้าชอบเขียนมานิดหนึ่งนะคะ ได้ยินเสียงแอนไหมคะ ถ้าได้ยินก็คือพูดมานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เราจะได้รับทราบว่าคือเป็นอะไรที่ทุกคนได้ภาพชัดได้เสียงชัดนะคะสำหรับคนไทยทุกท่าน This is for Thai people, Thai session นะคะ um, so please understand that I might not talk in English ก็กลับมาว่าเรามาเพื่อ production ที่ใช้ทั้งคนไทย ใช้ทั้งอเมริกา ใช้ทั้งลาติน รวมตัวกัน ต่อกันด้วยตัว rundown ค่ะ ทั้ง สาม โชว์เลยที่เราทำกันมาเนี่ย หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะ นั่นก็คือตั้งแต่งานแรกคือ prelim ที่เป็นชุดว่ายน้ำบวกกับชุด evening gown แล้วก็คือต่อด้วยตัวที่ว่าด้วยวันที่ สอง คือพฤหัสที่แล้ว ก็คือว่าในส่วนของตัวที่เป็น national costume อลังการสวยดีอะแล้วเราก็ชอบ กับความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนที่เขาคิดกันมา ตั้งใจทำกันมา นั่นคือ สอง วันแล้วก็วันสุดท้ายก็คือวัน Final Competition ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันกระชับ แล้วก็ทุกอย่างมันเขาเรียกได้ว่าเข้าที่เข้าทางแบบปั้งปั้งปั้ง มันไม่ได้ยืดเยื้อดี เพราะเราก็กำกับ rundown แบบเล่มหนาขนาดเนี้ยนะคะ แล้วก็นั่งเปิดนั่งอ่าน จนขออนุญาตคุณผู้ชมใช้แว่นอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งแล้วก็นั่งดู จนกลายเป็นคนสายตายาวไปแล้วอะนะฮะ คือแบบนั่งอ่านหนังสือจนแบบว่า อืม เต็มที่อะคือเรารู้ว่าจะทำยังไงก็แล้วแต่ เพื่อให้มันได้ดีที่สุดในเรื่องของ production ในเรื่องของตัว rundown คือเข้ารอบ ยี่สิบ แล้วก็มา สิบ แล้วก็มา ห้า สาม สอง หนึ่ง นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต่อสู้กับในเรื่องของการกำกับงาน ตลอดจนเรื่องของเพลงที่ใช้ผลิตเพลงมาใหม่ ห้า เพลงอย่างเงี้ยนะคะแอนก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนนะ Special Guest บ้างค่ะ John Legend น่าจะชอบนะคะ แล้วก็เจนนี่โอลิเวียต่อจนเนี่ยน่าจะเป็น host ที่ถูกใจ เพราะมันเป็น Female Empowerment ก็เลยอยากจะให้นะคะที่มีความสามารถทั้ง สาม คนซึ่งมีความหลากหลายทางด้าน character มากันหมดเลยนะครับตลอดจนคนที่เขาเรียกได้ว่าเป็น backstage หรือว่าจริงๆก็คือเป็นคน commentator นะคะ ซึ่งก็น่ารักมากทั้งแคททั้งตัวซูรินะคะ ก็ทำหน้าที่ได้ดีจากปีที่แล้วก็มาทำต่อปีนี้ ส่วนเวทีเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นแบบ X อย่างเงี้ย แล้วก็แบบเป็นไฟหรือว่าเป็น แอล อี ดี ที่ขึ้นมา ก็น่าจะดีสำหรับคนหลาย ๆ คนที่เห็นอะไรที่มันเป็นพื้น see through น่าจะถูกใจกันเนาะ โดยภาพรวมแล้วแอนคิดว่าวันนี้มา back เขาเรียกว่าเอ่อ summarize แล้วกัน หรือว่าอัปเดตนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน back up comment มานิดหนึ่ง หรือว่าให้ข้อมูลนิดหนึ่งว่าเราอยากจะเห็นงานอะไรใหม่ๆนะคะ เราอยากจะพัฒนาปรับปรุงอะไรใหม่ๆ แอนก็ดึกแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อเขาเรียกว่าไลฟ์จากที่โรงแรมแล้วกันนะคะ เพราะเราเป็นคนทำงานเยอะเนาะ